เราไปหาจุดอื่นกันอู้ เอ๊ะ โอ้ยลูกเต่าอ๋อน่ารักอ๋อ แล้วนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วทำแบบนี้ลองดูอยากรู้ วางแบบนี้แล้ววางแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เหรอ โอ้ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำฟาร์มเต่ากันนะฮะอุ้ยเสียงหลงเรียบร้อยฮะเราจะมาทำฟาร์มเต่ากันนะฮะซึ่งไอ้เจ้าฟาร์มเต่าเนี่ยฮะเราก็จะได้ไข่เต่ามาถูกต้องป่ะฮะไข่เต่านี่แหละฮะมันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตมากสามารถเอาไปทำฟาร์มทองได้ซึ่งไอ้เจ้าทองเนี่ยฮะเราก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆมากมายในอนาคตได้เข้าใจไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะเราต้องมานั่งตามหาเต่าก่อน และปัญหาระดับชาติก็เกิดขึ้นกับเราฮะเพราะว่ารอบข้างบริเวณตรงนี้เนี่ยฮะมันมีแต่ทะเลเย็นเข้าใจป่ะฮะคือเต่าเนี่ยฮะต้องบอกก่อนมันจะค้นพบได้เฉพาะทะเลอุ่นเข้าใจไหมแต่ว่าโดยรอบข้างตรงเนี้ยมีแต่ทะเลเย็นแล้วเราจะไปตามหาที่ไหนใช่ไหมเราก็จะต้องมานั่งบินตามหาทะเลอุ่นกันคือจะนั่งเรือก็ได้ฮะแล้วแต่ว่าการนั่งเรือเนี่ยฮะมันจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรสักเท่าไหร่อย่างงี้ฮะผมก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยเราคงบินเอาละกันนะฮะเนี่ยขออนุญาตมาเก็บ sugar cane ตรงนี้แป๊บหนึ่งคือตอนเนี้ยเรามีไอ้พวก gunpowder อยู่ถูกต้องมาฮะซึ่งไอ้เจ้า gunpowder อันนี้เนี่ยฮะก็ เสียงดังมากเลยไอ้ gunpowder อันนี้ฮะเราก็เอามาทำพลุได้ก็ทำเลยฮะเย่เย่เย่เก็บซะเยอะเลยเป็นฟาร์ม sugar cane ที่ชั่วคราวจริงๆจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำให้มันดีๆเลยก็ว่าด้วยแบบเรายังไม่มี slime farm อะไรเงี้ยนะฟาร์มไอ้เจ้าตัว slime อ่ะไอ้เจ้าตัวเขียวๆอ่ะนั่นแหละฮะเรายังไม่มีก็เลยแบบชั่วคราวไปก่อนแล้วกันฮะเย่สงสัยจะชั่วคราวไปยันจบ episode นะฮะ <laughs> จน 1.19 ออกมานะฮะโอเคก็ sugar cane เหลือนะฮะก็โยนทิ้งไปเลยแล้วกันนะฮะ ไม่เสียดายเสียดายจุ๊บโอเคอ่ะมีกระดาษเหลือทำยังไงฮะอ่ะเราก็มาแลกกับพวกวิลเลเจอร์สิเสียดายของนี่ฮะเราถือ pickaxe ของเรานิดนึงแล้วก็เอ้ขอแลกของนิดนึง ได้แค่นี้แหละแลกของกันแล้วนี้จิตแจ่มใสนะฮะก็เอาเลเวลพวกเนี้ยฮะมาซ่อมอุปกรณ์ของเราว่าด้วยอย่างนั้นแหละฮะขั้นตอนต่อไปทำอะไรอีกฮะเราต้องการไอ้นั่นด้วยเตียงนะฮะคือเตียงเนี่ยฮะมันจะได้แบบมืดที่ไหนนอนที่นั่นอย่างนี้ไงเพราะจะให้เราบินตามหาช่วงเวลากลางคืนมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องใช่ป่ะฮะ ดังนั้นฮะเราก็จะมาตัดขนแกะแป๊บหนึ่งฮัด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 ชิวโอเคครับ <laughs> โอ้โหอันนี้เป็นระบบเสริมของผมนะฮะก็คือสิ่งมีชีวิตซ้อนกันเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบไม่แหลกอะไรอย่างนี้พูดหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ยฮะก็นั่นแหละฮะพูดไปเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีคนแบบเพิ่งเข้ามาดูอะไรอย่างนี้ไงเดี๋ยวเขาก็จะงงว่าทำไมสิ่งมีชีวิตมันซ้อนกันได้นั่นแหละฮะเพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปโอเคเราทำเตียงเลยละกันฮะเพราะว่าเตียงผมหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือคนอะไรก็ไม่รู้เตียงหายทุก episode คือที่ผ่านมาเนี่ยผมถังน้ำหายใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเตียงหายคือแบบโอเคดี <laughs> อ่ะเราก็เอาเตียงมาทำแบบนี้ฮะครั้งนี้เราเตียงหายใช่ไหมเอาเตียงสีอะไรดี เอาสีอะไรดีสีฟ้าเหรอสีฟ้ามันก็น่าเบื่อแล้วเอาสีอะไรดีอะเอาสีอะไรดีเรามีสีแมวอะไรบ้างอะฮะสีแมวสีเอาสีอะไรสีสเกต <laughs> ไม่ใช่เอาสีอะไรดีเร็วเร็วสีอะไรสีธัญญาโอ้โหไม่ต้องคุยกันเลยหลอดเอาสีอะไรดีเผื่อใครไม่รู้จักนะฮะอันนี้คือน้องหลอดนะฮะคือหายไปจากจอค่อนข้างยาวนานนะฮะเนื่องจากว่าฝุ่นเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ผมเอาไปซักเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยชื่อน้องหลอดนะฮะก็คือในเกม Minecraft เนี่ยมันเป็นแมวป่าถูกต้องป่ะฮะชื่อว่าโอซิลอตนะแต่ว่าตอนนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่มน้องหนักมากนะฮะแบบ คือ ลงน้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะมากคือกลัวไม่หอมไง มัน ก็หอมดีนะฮะโอ้หอมจัง <laughs> ตูดแมวไม่ใช่คือแบบมันก็แบบนุ่มดีอะไรอย่างงี้นะหลอดเนาะอ๋อคิดถึงจังเลยว่าไงหลอดเอาสีอะไรเอาสีเหลืองใช่ไหมอ๋อสีเหมือนนายเลยเนี่ยฮะได้เลยนะฮะโอเคอ๋อ ตูดแมวนี่มันช่างแบบ ของจริงตูดแมวเหม็นนะอย่าไปดมนะอันนี้มันตุ๊กตาฮะมันหอมได้เอาสีเหลืองโอเคครับได้ฮะเราเอาเมาส์หาย อ๋อผมเคลี้ยงไปนู่นเมื่อกี้ เอา สีเหลือง อันนี้มันดอกไม้หน้าบ้านไม่เอาไม่เอาไปหาดอกไม้ในป่าเอาสีเหลือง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 ไม่มีอะ สีเหลืองอ๋อเอาเจอแล้วเราเจอเป้าหมายแล้วสีเหลืองไอ้ยาลามาน่ารักว่าแต่ว่าเจ้านายนายอยู่ไหนอะโอเคครับเราขโมย <laughs> เราขโมยลามาน่ารัก ผมมีตุ๊กตาลามาอยู่แต่ว่าไม่ได้เอาออกมาที่หน้าจอนะเพราะอะไรฮะมันรกนะฮะคือแค่หลอดตัวเดียวเนี่ยฮะก็รกจะตายแมวอยู่แล้วนะฮะน้องแมวเนาะมันเป็นแมวนะฮะรกจะตายแมวอ้าวหรือจะเถียงนี่คือหมาใช่ไหมครับมันคือแมวเนาะโอ้มันคือแมว <laughs> กลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อบอกแล้วอย่าชวนคุยนะโอเคฮะเอาสีเหลืองออกมาแล้วก็ย้อมสีเตียงเลยแล้วกันฮะเย้เราก็จะได้เตียงหลอดมาเรียบร้อยนะฮะ เตียงหลอดโอเคฮะก็มืดที่ไหนนอนที่นั่นฮะ โอเคแล้วตอนนี้ฮะก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับปิดคลิปไม่ใช่ <laughs> ได้เวลาที่เราจะไปบินตามหาทะเลอุ่นกันนะฮะซึ่งทะเลเนี่ยฮะโดยเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ฟาร์ม guardian ของเราแล้วกันฮะก็ตรงนั้นมันเป็นทะเลถูกต้องป่ะฮะก็ลองบินดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะมันจะต้องเจอทะเลอุ่นเอ้ยใช่พูดถึงทะเล ถูกต้องแล้วคือเข้าใจไหมฟาร์มเต่านะฮะกฎอีกหนึ่งข้อมันก็ไม่ใช่กฎหรอกเอาไอ้นี่ไปด้วยที่ขุด silk touch นะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะที่ขุด silk touch เนี่ยเราจะได้แบบขุดไข่เต่ากลับมาได้ด้วยอย่างนี้ไงฮะแล้วเซีย รังสิตใช่ไหมฮะเชียนะฮะก็คือไอ้เจ้ากรรไกรอันนี้เนี่ยฮะเอาไปตัดพวกแบบ seagrass เข้าใจไหมเป็นอาหารของเต่านะฮะพูดถึงเซียรังสิตขนมอาหารเยอะมากเลยฮะ เอากลับมาเรื่องไม่ข้าวของเรากันต่อฮะเซียรังสิตของกินมันเยอะไงตอนนี้แบบหิวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กินข้าว เราต้องไปตรงไหนเราต้องไปข้างหน้าตรงนั้นนะฮะโอเคฮะ อ่ะไปสิฮะไปสิฮะมันไม่ไปเพราะอะไรครับผมถือ ผมถืออะไรอยู่ผมถือไฟแทนที่จะถือพลุฉลาดฉลาด IQ 200 ไปเลยโอเคฮะตอนนี้เราถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและอย่างที่ผมบอกเห็นป่ะฮะมันมีแต่ทะเลเย็นแล้วปัญหาคือทะเลอุ่นมันอยู่ไหนนั่นแหละฮะคือมันไม่มีไงเราก็จะต้องบินตามหาไปเรื่อยๆนะฮะแล้ว map ก็โหลดช้ามากว่าด้วย 1.18 แล้วเนาะมันก็แบบมีถ้ำข้างล่างแล้วมันก็แบบ map ช้า เหลือเกินโอ้ยปกติไหมครับถ้าเกิดสมมติบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เย็นงั้นเราก็ควรจะไปอีกทิศทางเนาะว่าไหม ใช่เราควรจะไปอีกทิศทางหนึ่งเราไม่ควรมาตรงนี้งั้นจากสภาพแล้วเราก็ควรจะทำเรือฮะถ้าเกิดสมมติแบบมันโหลดช้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะที่เราจะบินถูกต้องป่ะฮะดังนั้นฮะเราก็จะต้องมานั่งทำเรือแบบนี้แล้วผมก็ไม่ได้เอาขวานมาโอเค number one ก็เอาไก่นะฮะขุดไม้กันไป <laughs> เอาไก่ขุดไม้โอเคก็ทำ crafting table เย่นะฮะแล้วก็ปึ๊กนะฮะแล้วก็แปะไฟนิดนึงนะว่าแบบเอ้ยเราเคยมาอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้แล้วก็แปะต้นอ่อนคืนสู่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้อาอินาโมโตะผลิตมาจากวัตถุดิบมาจากธรรมชาติ พอพูดคำว่าธรรมชาติทีไรต้องเล่นทุกทีเลยมันคือโฆษณาผงชูรสอะฮะแต่มันอยู่ในหัวมานานแสนนานเลยโอเคฮะทำเรือทำเรือทำเรือนะฮะโอเคฮะเราก็จะทำเรือแบบนี้ไอ้ไม้ขาดโอเคฮะเราก็ทำแบบนี้แบบนี้ทำเรือแค่ลำเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะลองไปแล่นเรือฝั่งตรงข้ามเอาละกันนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกคือตรงเนี้ยมันเป็นอากาศเย็นฝั่งตรงข้ามก็ควรจะเป็นอากาศร้อนมันควรจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจไหมฮะ มันมโนก็เป็นข้อสมมุติฐานเฉยๆอะไรอย่างนี้ไงและเป็นไงฮะช่วงนี้ปิดเทอมกันเรียบร้อยใช่ไหมฮะเล่นเกมกันเพลินเลยสีท่าโอ้ก็อย่าลืมถนอมสายตากันด้วยแล้วกันนะฮะแว่นออฟตัสฮะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นจอคอมจอมือถือและแว่นออฟตัสที่ผมใส่อยู่เนี่ยฮะเป็นแว่นออฟตัสรุ่นซีโร่ฮะมีความบางมากเพียงกระดาษ A4 เพียง3แผ่นเองและเลนส์ที่ผมใส่อยู่เนี่ยฮะเป็นเลนส์ Retina X Amber ฮะมันจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่สบายตายิ่งกว่าเดิมอีกฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับตอนนี้เรายังไม่เจอทะเลอุ่นนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยฮะก็คือถ้าเกิดสมมติเราเช็คดีๆเนี่ยฮะมันจะเป็น ocean เฉยๆเข้าใจไหมฮะเราจะต้องหา biome ที่เรียกว่า warm ocean ก็คือ ocean อุ่นนั่นแหละก็ มันควรจะอยู่ใกล้ทะเลทรายอะนะถ้าสมมติเราหาทะเลทรายไม่เจอก็หาต่อไปนะฮะไม่น่าพูดเนาะอันนี้ไม่ใช่ทะเลทรายนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าชายหาด <laughs> อย่าไปโอ้มีเต่าด้วย What the mail เฮ้ อ๋อเต่ามันอยู่ที่ชายหาดเอาเป็นว่าเต่าอยู่ทุกที่ฮะยกเว้นที่อากาศเย็นฮะโอเคตอนนี้เต่ามันกำลังจะลงทะเลเราจะต้องอย่าพึ่งฮะโอเคฮะเราต้องลงมาข้างล่างตรงนี้นิดนึงนี่ฮะข้างล่างตรงนี้ฮะเขาเรียกว่า sea grass เห็นป่ะฮะมันจะมืดนิดนึงขออภัยเราก็จะต้องเอา shears เนี่ยฮะตัดให้เรียบร้อย มันคืออาหารเต่าไงเข้าใจไหมฮะเราต้องเอาไอ้เจ้า sea grass หญ้าทะเลเนี่ยฮะไปป้อนเต่านะฮะโอเคฮะเต่าจ้า นี่มาแล้วมาแล้วไก่จ้าใจเย็น <laughs> เสียงไก่นี่ฮะเต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่ โอ้เพลงดักแก่นะฮะก็ใส่ให้ปันแบบนี้ได้เลยนั่นแหละฮะแล้วมันก็จะแบบทำการโซเดมาคอมแล้วมันก็จะออกไข่ นั่นแหละฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ไงมันเริ่มออกไข่แล้วใช่ไหมตัวอื่นๆจ๋าอย่าเพิ่งลงทะเลสิลูก มาออกไข่ก่อนนะฮะ มีการบังคับเอาโอเคครับตอนนี้เราได้ไข่เต่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเอาที่ขูดซิลทาทะขูดให้เรียบร้อย ผมเป็นคนไม่ดีกับชีวิตเลยนะคือมันเพิ่งออกไข่แล้วเราก็ไม่เก็บเกี่ยวแบบเนี้ยของจริงนี่มันโกรธเคืองตายแมวเลยเนี่ยอันนี้มันออกไข่เราหรือยังฮะสวัสดีฮะ ออกไข่ยังฮะไม่ออกไข่แล้วปะโถ นายเป็นเต่าก็ต้องออกไข่ดิเอาออกไข่เร็ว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 รอแป๊บหนึ่งนะผมขอทะเลาะกับเต่านิดนึงโอเคครับได้ไข่เต่าเพิ่มเติมแล้วเยี่ยมจำเอาไว้นะฮะก็คือเรายิ่งมีไข่เต่าเยอะเท่าไหร่การทำฟาร์มของเราเนี่ยฮะก็จะรวดเร็วมากขึ้นเท่านั้นอะไรอย่างนี้โอเคขอบคุณนะฮะคุณเต่าแต่ว่าทำไมนายไม่ออกไข่ให้เรา อ่ะไม่ออกไข่จริงๆใช่ไหมถ้าเต่าไม่ออกไข่เนี่ยฮะอาจจะเป็นกรณีที่ว่าแบบมันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งบ้านเกิดของมันอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเต่ามันอาจจะต้องแบบเดินเดินวนๆ จะออกไข่ได้ไหมออกไข่ได้ไหมจะออกได้ไหม ออกได้หรือเปล่าจะออกได้ไหมออกได้หรือเปล่าแทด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  นั่นมันรายการชิงร้อยชิงล้านอ้าวออกไข่แล้ว <laughs> จะออกได้ไหมออกโอเคครับออกมาเรียบร้อยนะฮะ ฟองเนี่ยโอ้ ปะโถอุตส่าห์รอตั้งนานออกไข่แค่ฟองเนี่ย ตัวตั้งบันเริ่มตัวตั้งบันเริ่มออกไข่แค่เพียงฟองเดียวปะโถงอนตายแมวโอเคครับก็ดีกว่าไม่ได้นะฮะอ่ะแล้วก็แปะไฟให้สว่างสักนิดนึงแล้วกันฮะว่าแบบเอ้ยเราเคยมาอยู่ตรงนี้นะเฮ้ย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 นะฮะก็เป็นอนุสรณ์นิดนึงว่าแบบ Tackle was here <laughs> เราไปหาจุดอื่นกันอู้ เอ๊ะ โอ้ยลูกเต่าอ๋อน่ารักอ๋อ แล้วนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง โอเคฮะเราก็ปล่อยลูกเต่าไปแล้วกันฮะมัน ปกติเต่ากับลูกเต่ามันเกิดด้วยกันด้วยเหรอนั่นดิเนาะไม่เคยเห็นเลยอะ
ไอ้ออกไข่เพิ่มเติมอีกแล้ว <laughs> สุดยอด
โอ้ออกไข่เบาๆนิดนึงอะโอเคเร็ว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 รอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บไข่เพิ่มเติมตอนนี้ฮะเราได้ไข่มาแล้วทั้งหมด6ฟองนะฮะเดี๋ยวรอไอ้เจ้าตัวนี้อีกสักนิดนึง เร็วเร็วเร็วไม่ต้องรีบผู้ชมรออยู่นะไม่ต้องรีบ รีบหน่อยก็ดีฮะผู้ชมรออยู่รู้สึกเต่าจะหมดแรงกับการขุดทรายแล้วนะฮะเราจะต้องช่วยมันดันให้ถูกบล็อกนิดนึงฮะมันจะต้องไปออกไข่ที่บ้านเกิดมันอะแล้วคราวนี้บ้านเกิดมันอยู่ตรงไหน โอเคฮะบ้านเกิดเร็วๆออกไข่ อยู่เฉยๆดินายก็ขุด ทะเลาะกับเต่าฮะไม่มีอะไรนั่นแหละสุดยอดออกไข่เรียบร้อยฮะแค่นี้แหละฮะ ออกไข่แค่เพียงฟองเดียว โอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะย้ายไข่พวกนี้เนี่ยฮะไปทำที่บริเวณบ้านของเราโอเคป่ะฮะอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ สามารถออกไข่เพิ่มเติมได้แป๊บหนึ่ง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 สามารถเพิ่มได้อีกเพิ่มได้อีกเพิ่มได้อีก ปิ้วปิ้วโอเคฮะรอมันโซเดียมมาคอมแป๊บหนึ่งฮะ
เร็ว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  โอเค รอแป๊บหนึ่งนะฮะตัวเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม
คือเต่ามันออกไข่ง่ายมากเลยอะ
ไก่จ้าไก่ พอแล้ว นั่นแหละฮะคือทำไมคนร้องเพลงนี่มันต้องแบบทำเสียงแบบไก่จ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วแบบมันก็แบบเจ็บคออ่ะ ได้ไข่เต่าตั้งเยอะแยะนะโอเคครับเราก็จะเก็บให้หมดเลย <laughs> ขอบคุณอาริกาโตะนะฮะ โอเคครับไข่เต่าอีกแล้วขอบคุณฮะถามว่าจริงๆเราต้องทำฟาร์มไข่เต่าไหมจริงๆก็จะใช้เต่าจากธรรมชาติตรงนี้ก็ได้นะฮะไม่เอาฮะเราจะไม่เล่น ออกไข่แก้วเหรอ วันวันหนึ่งนี่เต่ามันออกไข่กี่ตัวกี่ฟองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือเอาจริงนะฮะไข่เต่าเป็นสิ่งที่ว่าแบบค่อนข้างแบบเอาโลกแห่งความจริงนะคือเต่าเนี่ยฮะมันถามว่ามันออกไข่ทีเยอะไหมมันก็ออกไข่ทีเยอะนะแต่ว่ามันต้องออกไข่บนบกเข้าใจไหมฮะแล้วคราวนี้พอออกไข่บนบกเนี่ยฮะ คือเต่าเนี่ยพอมันโตเสร็จปุ๊บลูกเต่าเนี่ยมันจะต้องแบบคลานลงน้ำทะเลเข้าใจไหมไอช่วงที่มันคลานลงน้ำทะเลเนี่ยลูกเต่าเนี่ยมันจะโดนกิน นั่นแหละฮะสาระนั่นแหละฮะก็ทำให้เต่าเนี่ยฮะมีโอกาส รอดค่อนข้างน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมชอบเวลา Minecraft มัน bug จริงๆเลยฮะเต่ามันขุดทรายนี่คือแบบ <laughs> ชายหาดนี่จะแบบจะถล่ม <laughs> ดูดิคือปกติมันจะค่อยๆแบบ ฝืดใช่ไหมอันนี้คือสภาพแบบ ขุดซะแบบแหมพายุทราย <laughs> อารมณ์ประมาณมันแบบเจ้าตูบขุดทรายอ่ะแบบมันแบบเละเทะหมดเลยอะไรเงี้ยเจ้าตูบก็คือหมานะเวลาแบบหมาขุดทรายขุดดินก็จะรู้อยู่ว่ามันเละเทะนะฮะ
เฮ้ยออกไข่แล้วโอเค
เย้ขอบคุณนะฮะเอาออกไข่อีกแล้ว เย้ ผมว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วล่ะฮะได้มาตั้ง25ฟองดังนั้นผมคิดว่านะฮะเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าฮะก็ทางกลับบ้านของเราน่าจะบริเวณตรงนั้นมั้งไม่รู้ดิฮะเรากลับทางด้านฟาร์ม guardian ของเราแล้วกันฮะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่มีเข็มทิศเข้าใจไหมไม่ได้เอาเข็มทิศมาก็ถ้าหลงทางก็หลงด้วยกันเนี่ยแหละฮะมันไม่น่าจะหลงนะเพราะว่าเราบินมานิดเดียวเองใช่ป่ะฮะหลังจากที่เราแบบอบตัดนิดนึงอะไรอย่างนี้ไงฮะปรับตัวกันไม่ทันใช่ไหมฮะเป็นผู้ชมผมก็ต้องปรับตัวให้ทันกันนิดนึง <laughs> นี่แหละมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละผมจำได้เนี่ย สภาพนะฮะอุ้ยพูดไม่ชัดอีกแล้วนะฮะนี่ไงแถวบ้านของเราโอเคครับผมจำทางกลับบ้านได้แล้วช่วงหลังๆนี่ผมอาจจะไม่ได้เปิด shader นิดนึงนะฮะเพราะอะไรฮะเดี๋ยวไฟมันเกินนะฮะคือตอนเนี้ยถ้าผมเปิด shader จึ๊บ โอเคฮะยังไม่ไฟเกินนะฮะเอ้ยเครื่องสำรองไฟอย่าเพิ่งโวยวายนะก็มันมีบางคลิปนะที่ผมเปิด shader ปุ๊บเครื่องอัดคลิปเอ้ยเครื่องสำรองไฟโวยวายเฉยเลยนะฮะก็แง่แหละมันใช้ไฟเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมแต่ว่าปิดก่อนแล้วกันปิดนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เปิด shader ก็ปิดไปก่อนและตอนนี้ฮะเราจะต้องทำฟาร์มเต่าชั่วคราวนะฮะซึ่ง เราต้องการทรายที่เยอะมากๆครับผมไม่แน่ใจว่าเรายังมีทรายหลงเหลืออยู่หรือเปล่าถ้าทรายไม่เหลือเราก็ต้องไปหาที่ The End นะฮะไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะครับผมเอามาทำกระจกหมดแล้วนะอ๋อ อ่ะไปปั๊มทรายกันไปก็เหมือนเดิมฮะที่ฟาร์มนรกของเราจำได้ไม่ใช่ฟาร์มนรกสิที่ stronghold ของเราฮะถ้ายังจำกันได้อุ้ยทางเดินนี่มันดีจริงๆเลยฮะอยากจะเดินก็ได้หรือถ้าเกิดเดินไม่พอก็ ไม่ถึงถ้าเดินไม่ทันใจก็บินก็ได้ฮะแต่ว่าบินมันเปลืองผู้ไงเข้าใจป่ะฮะมันเสียดายของโอเคไม่เป็นไรฮะถึงแล้ว เย้จิ๊บรออุ้ยโอเคครับตรงนี้น่ากลัว <laughs> ถ้าเกิดสมมติเราวิ่งมาฟึบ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 เบรกไม่ทันลงลาวาเลยโอเค ใครทำทางนี่อุ้ยน่าเกลียดจริงๆเลยฮะใครทำทางใช่ไหมก็ผมนี่แหละนะน่าเกลียดจริงๆเลยฮะขอหาบล็อกอุดแป๊บหนึ่งฮะรู้สึกตื่นเต้นเอาบล็อกอะไรดี เอาบล็อกไม้แล้วกัน ก็ ไม่ใช่ ใครสั่งใครสอนให้แปะอย่างนี้เนี่ยไม่เอาเอาไปแปะดีๆนะฮะแปะตรงนี้แปะตรงนี้จึ๊บ มันต้องแบบนี้งั้นมันน่ากลัวเกินไปเข้าใจไหมคือเดินเดินอยู่ลงทะเลไปเลยทะเลละวา เสียงหายอีกแล้วนะฮะโอเคฮะเครื่องตัวนี้ของเราฮะถ้ายังจำกันได้ก็เหมือนเดิมฮะก็แปะ ไม่ใช่แปะสิฮะเปิดใช้งานฮะตรงนี้ผมวางกล่องเพื่ออะไรฮะคือเหมือนแบบมันเป็นบั๊กอะไรนิดๆหน่อยๆอะนะผมก็ไม่เข้าใจสมมตินะสมมติผมเอากล่องออกนะดูนะสมมติเอากล่องออกใช่ป่ะเขาเนี่ยฮะพอเราเปิดเครื่อง ทรายมันร่วงแบบนี้เห็นป่ะฮะก็เลยแบบ วางกล่องแล้วกันฮะแปะ จะเป็นกล่องคู่หรือกล่องเดี่ยวก็ได้ฮะแล้วแต่เราก็จะวางทรายเย่เย่เย่แบบนี้แล้วก็เปิดใช้งานนะฮะซึ่งก็น่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ และตอนนี้ฮะเราก็ได้ทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะนี่แค่นี้น่าจะเพียงพอฮะกลับบ้านของเราเลยแล้วกันแวบ โอเค โอเคฮะก็ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอัพ <laughs> เกิดสกไกเชียก็ลืมทุบเตียงอะนะขอโทษ เดี๋ยวนะนายจะออกไข่เพิ่มเติมอีกเหรอ อ่ะเอาเหรอ อ่ะโอเคฮะก็เดี๋ยวรอมันออกไข่เพิ่มเติมนิดนึงฮะแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มไข่เต่ากันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วอีกรอบหนึ่งฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คกันสักหน่อยแล้วกันฮะว่าเราสามารถทำฟาร์มเต่าบริเวณตรงไหนได้บ้างฮะวิธีการเช็คนั้นง่ายมากๆฮะก็อยากรู้ว่าเอ๊ะตรงเนี้ยทำฟาร์มเต่าได้หรือเปล่าใช่ไหมวางทรายไป วางไข่เต่าไป ถ้ามันเป็นสีเขียวแบบนี้คือใช้ได้โอเคป่ะฮะก็ ทุบออกก่อนแป๊บหนึ่งฮะแต่ถ้าเกิดสมมตินะเราไม่ได้วางทรายใช่ไหมแล้วเราวางไข่เต่าที่พื้นแบบนี้เลย เห็นป่ะมันไม่มีสีเขียวฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวคือถ้ามันไม่มีสีเขียวฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเนี่ยฮะ ตั้งขยันตั้งชื่อเนาะเนี่ยถ้ามันมีสีเขียวแบบเนี้ยฮะก็คือไข่เต่าเนี่ยมันวางณตำแหน่งจุดที่ถูกต้องเข้าใจไหมฮะ ถ้ามันไม่มีฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเนี่ยฮะก็คืออดนะฮะก็ต้องหาที่อื่น แต่เนี่ยฮะผมสงสัยนิดนึงว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเรากวนนะถ้าเรากวนถ้าเรากวนติง <laughs> ถ้าเรากวนไข่เต่าอะแบบแบบแกล้งมันอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดเรามาไว้บนยอดเขาตรงเนี้ยฮะมันจะได้หรือเปล่าเอ้ยอันนี้อยากรู้นะเพราะว่ามันแบบอุณหภูมิมันสูงถูกต้องป่ะฮะถ้าเกิดสมมุติเราทำแบบนี้ลองดูอยากรู้ วางแบบนี้แล้ววางแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เหรอ โอ้ คือเต่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเขตทะเลอุ่นแต่สามารถมาเพาะปลูกไม่ใช่เพาะปลูกสิสามารถมาโตบนเทือกเขาหิมาลัยอย่างนี้ได้โอเคเกมไหมครับเป็นเกมที่มหัศจรรย์นะฮะก็ขอให้มันอยู่บนทรายก็เพียงพอใช่ไหมโอเคได้คือ Minecraft เป็นเกมที่แบบอินดี้กับชีวิตเข้าใจไหมไม่ต้องการเหตุและผลใดๆทั้งปวงฮะงั้นเราก็จะมาทำฟาร์มเต่ากันบริเวณ
ไม่เอายอดเขาฮะผมขี้เกียจขึ้นไปฮะเราก็จะมาทำฟาร์มเต่ากันบริเวณแถวๆนี้แหละมั้งนะฮะแถวๆไหนดีอะก็มันไม่มีพื้นที่อะฟาร์มเต่าชั่วคราวกันไปก่อนแล้วกันฮะเพราะว่าอะไรฮะคือตอนเนี้ยผมไม่มี hopper เข้าใจไหมตอนเนี้ยเรายังไม่มีฟาร์มเหล็กคือตอนเนี้ยเหล็กเรามีเยอะไหมเหล็กเราก็ เนาะเรามีเหล็กเยอะเปล่าเฮ้ยน่าสนใจเดี๋ยวขอดูแป๊บถ้าสมมติเหล็กเรามีเยอะมันก็น่าทำให้มันแบบครั้งเดียวอุ้ยเหล็กเยอะ <laughs> น่าจะพอแหละมั้งนะพอไหม พอแหละมั้ง พอเปล่าไม่รู้แต่ว่าจะลองทำ hopper ดูฮะก็เอาไม้ออกมาแบบนี้แล้วก็ทำกล่องเก็บของเยอะๆนิดนึงเพราะเราต้องใช้ hopper เยอะนี่ใช่ป่ะฮะก็ทำกล่องเก็บของมาเยอะๆเลยเย่ อีกนิดนึงเย่ แล้วก็ทำ hopper มา เย่12 อันพอไหม ทำเพิ่มอีกฮะคือว่าด้วย Minecraft เวอร์ชันใหม่เนี่ยเราสามารถใช้ที่ขุด fortune เนี่ยฮะหรือที่ขุดโชคลาภเนี่ยขุดพวกแร่เหล็กได้เข้าใจไหมแล้วเราก็จะได้แบบเหล็กแบบทวีคูณอะไรอย่างงี้ไงมันก็ทำให้ชีวิตเราหาเหล็กได้ง่ายขึ้นใช่ไหมไม่เหมือนเวอร์ชันที่ผ่านมาเหล็กหนึ่งก้อนดิบเท่ากับเหล็กหนึ่งก้อน ingot คือแบบมันลำบากเกินไงอ่ะใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะเรามาทำฟาร์มเต่ากันแบบเร่งด่วนหน่อยแล้วกันเนี่ยฮะเราก็ทำกันแถวๆนี้แหละฮะเราก็ขุดไปเลยเย่ เย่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 ในการทำฟาร์มเต่าเนี่ยฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทรายฮะคือมันก็ต้องเหมือนแบบจำลองนิดนึงนะว่าแบบเอ๊ะมันคือทะเลนะอะไรอย่างเงี้ยฮะหลอกเต่าหลอกเต่านะฮะแบบเอ๊ะมันคือทะเลนะเร็วๆออกไข่มาได้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไข่จงฟักได้แล้ว โอเคฮะก็ประมาณคล้ายๆแบบนี้ก็ ขยายตรงนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันตกแต่ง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 โอ้โหสร้างภาพสุดๆเลยเนี่ยสร้างภาพสุดๆแล้วเนี่ยอ่ะก็แปะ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 แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เจาะลงไปซะหน่อยฮะแบบนี้จึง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 ตึงตึง มันเป็นฟาร์มชั่วคราวก็น่าจะใช้อีกชาติหนึ่งแหละมั้งไม่รู้ดิคือแบบว่าด้วยงบเรายังไม่เยอะไงแล้วไอ้เจ้า Minecraft เวอร์ชันใหม่นี้เนี่ยฮะก็รู้อยู่ว่าพื้นที่เรียบๆอ่ะมันไม่ค่อยมีมันมีแต่แบบพวกแบบเทือกเขาอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราจะสร้างฟาร์มทีเนี่ยเราก็ต้องถาง เสียเวลาชีวิตนั่นแหละฮะเราก็จะวางรั้วลักษณะประมาณแบบนี้ได้เลยฮะวางวางวางเย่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 เขาเรียกว่าฟาร์มเต่าเวอร์ชันคนจนฮะก็แบบประหยัดไม่ใช่คนจนดิไม่เอาดิเวอร์ชันประหยัดงบประมาณชีวิตแล้วก็เวอร์ชันคนขี้เกียจนะเวอร์ชันชั่วคราวแปะไฟรอบข้างตรงนี้สักนิดหนึ่งฮะเล็กๆมันก็โอเคอ่ะใช่ป่ะฮะมันก็แบบพอใช้งานเพราะว่าเวลาเราสร้างฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาชีวิตไงดังนั้นฮะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะฮะทำทางเข้าออกสักหน่อยดีไหม ฟาร์มเราควรจะมีทางเข้าออกฮะ ทางเข้าออกดีๆที่ไม่ใช่แบบเข้าอย่างเงี้ย <laughs> คือเข้าออกแบบนี้มันแบบมันน่าเกลียดน่าเกลียดนะฮะแต่ว่า เอาไปก่อนแล้วกัน พูดไม่ขาดคำแล้วเนี่ย ก็ไหนๆตรงนี้เห็นป่ะฮะมันเป็นสีขาวหมดแล้วก็อ่ะก็ใช้สีขาวเข้าออกก็ได้ฮะหน่อยนึงหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยทำใหม่ในอนาคตแล้วกัน
โอเค วางไข่เต่าไปได้เลยฮะก็ตึงตึงตึง ตึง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 คือช่องหนึ่งเนี่ยมันวางได้4ฟองอ่ะจะวางหมดไปเลยอย่างนี้ก็ได้ฮะดึงดึงจะวางติดกันก็ได้ฮะแล้วแต่เนี่ยอย่าวางไงก็ได้อะวาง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 อารมณ์ดีฮะอารมณ์ดีก็วางแบบมั่วซั่วไปเลยก็ได้ฮะแล้วแต่แล้วก็วางน้ำให้เรียบร้อยไม่นะถังน้ำผมหายอีกแล้วหรอโอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะมันต้องมีถังน้ำมันต้องมีถังน้ำไม่ใช่มันต้องมีถังน้ำให้ผมบ้างมันต้องมีถังน้ำถังน้ำไม่มี โอเค ดีจริงๆเลยชีวิตอ่ะวางน้ำไปก่อนฮะวางแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปเอาถังน้ำอีกถังหนึ่งแป๊บหนึ่งชีวิตหนอชีวิตถังน้ำก็หายเตียงก็หายโอ้โห episode นี้มีอะไรดีบ้างเนี่ยเรามาทำน้ำ infinity กันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมขี้เกียจมากเลยฮะที่ต้องแบบเดินไปเดินมาก็แบบนี้ใช่ไหมตักน้ำแปะตักน้ำแปะคือน้ำ infinity มันก็นะ มันทำให้ชีวิตโอ้อู้จะออกไข่แล้ว รวดเร็วเหลือเกิน ก็ถือว่าใช้งานได้แหละฮะจำเอาไว้เสมอนะฮะวางทรายด้วยนะฮะเดี๋ยวปวดหัววาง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  นึกว่าอยู่ในปาร์ตี้อยู่ในปาร์ตี้ลอนดอนกับไฟเอ้ยแต่ว่าข้างล่างตัวนี้จะวางก็ได้ไม่วางก็ได้ก็แล้วแต่นะถ้าอยากจะสวยงามอ่ะก็วางก็ได้ไม่ว่ากันนะฮะ เดี๋ยวคือเข้าใจไหมพอเราวางไข่หลายจุดอะไรเงี้ยมันก็แบบทยอยเติบโตอะไรเงี้ยอย่าไปเหยียบเขานะฮะถ้าเหยียบเดี๋ยวไข่เขาแตกนะเสียของนะโอเคเราเปลี่ยนเป็นทรายก็ได้แล้วกันฮะเพื่อความสวยงามซึ่งมันก็ไม่มีอะไรที่จะให้สวยหรอกเอาจริงๆคือมันเป็นฟาร์มแบบลวกๆของเราอะนะตรงนี้ทุบสักนิดหนึ่งฮะทุบทุบอู้มีฐานด้วยค่อยว่ากัน ไปเก็บฐาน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 โอ้เก็บฐานเก็บฐานเก็บเก็บเก็บชีวิตลำบากไหมเนี่ยฮะต้องมานั่งเก็บฐานเนี่ยโอ้ยเราเป็นคนเอาฐานไงก็อ่ะเอาซะหน่อยแล้วกันฮะอ่ะเก็บฐานหมดแล้วยังหมดแล้วนะโอเคฮะ อ่ะยังไม่หมดอีก โอ้ ทรายถล่มโอเคดีอ่ะนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราจะวางกล่องบริเวณตรงนี้นะฮะจิ้ววางสิฮะ และข้างล่างตรงนี้ฮะเราก็จะวาง hopper ให้เรียบร้อยซึ่งถามว่าเราจะลงไปอีกชั้นหนึ่งไหมจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้ฮะแล้วแต่ผมไม่ลงอ่ะผมขี้เกียจนี่ฮะมันเจอกล่องพอดีใช่ไหมแปะ hopper ได้เลยฮะ เย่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 แบบนี้แค่นี้แหละฮะก็เรียบร้อยแล้วก็ลองดูแล้วกันฮะถ้าเกิดสมมติเราลองโยน item แบบนี้ก็มันก็ควรจะเข้ามาในกล่อง โอเคสวยงามถามว่าเราวางกล่องเพื่ออะไรคือลูกเต่าเนี่ยฮะพอมันโตเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะวิ่งลงน้ำเข้าใจไหมฮะนั่นแหละฮะพอมันลงน้ำเสร็จปุ๊บตอนที่ลูกเต่ามันโตเนี่ยมันจะได้เศษกระดองเต่าไอเศษกระดองเต่าเนี่ยฮะก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกเช่นกันฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบายปกติเวลาทำฟาร์มเต่าเนี่ยฮะทำใหญ่กันขนาดไหนฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย